เฮ็ดอีหยังนี่แม่ หมู่เจ้าเฮ็ดอีหยัง
ล้างเห็ด
ล้างเห็ดอีหยังมาหลายคนแท้
เห็ดปวก
เห็ดปวกบ่นี่
เห็ดปวก
เห็ดปวกจิก
เห็ดปวก เออ เห็ดปวกจิก
ได้หลายซะบ่
กำลังสิออกหลายๆ อยู่ สองหมู่
กำลังเป็นหนาม
ไปเอาตั้งแต่จักโมง
ตี 5
ปาด
ไปไต่เอาปานเขียดจ้ะนะ ปานเขียดปานกบจ้ะ
มันล้างยากแท้ซะบ่
ล้างยาก มันดินหลาย
เอาอยู่ในขี้ดินพุ้นซะบ่
เออ จิ้มเอา
ตำมะถั่วแม่ ตำมะถั่ว
โอ้ กินยากปานนี้ก็กินเนาะหมู่เจ้าเนาะ
อยาก
ปาด น้ำล้างเห็ดหรือน้ำกาแฟ
น้ำล้างเห็ด
เอาไปจ่อง
มีสูตรมาแซงหยังหยังนำเขานี่
มาล้างเห็ดเลยเนี่ย
โอ้ ได้เวียกหยัง
ได้ถูมันจะได้บัดนี้
เห็ดพี่น้อง เห็ด
มึงไปหน้าบ่
เจ้าเฮ็ดอีหยังมันคืออ่อนแต่แรงสิ แต่เก่าเห็ดมันแข็งบ่แม่นบ่
เอาน้ำร้อนลวก
สูตรล้างเห็ดแม่ยายติ่งนะคะ เอาน้ำร้อนลวกเห็ด เพิ่นว่ามันจั่งบ่หักว่าซั่น
พ่อน้ำปิดได้บ่พ่อ
อู้
ปิดเลย
ลวกมันก็หักคือ
อ้าว ว่าน้ำกูเบิดแล้ว มึงคือบ่ปิด
บ่หมด ผมเบิ่ง
น้ำร้อนลวกเห็ด
ได้ค่อย
เอาค่อย
จั่งล้าง
มันบ่อาบน้ำใส่เขาเลยค่อย
นี่ล้างเสร็จแล้วนะคะ เห็ดปวกค่ะ ได้หนึ่งถาดพาข้าวพอดีนะคะ พอดีแกงเช้านี้ค่ะ นี่ ช่วงนี้เห็ดปวกกำลังจะออกนะคะ พี่น้องต้องการอยากกินเห็ดปวกไปหาเก็บเอานะคะ ในพื้นที่ที่มีบริเวณโพนปวกนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ สาวบัวบานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube BuaBann Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ